ดูพาพาไปดูเขาเลือกเสื้อผ้ากันนะ เป็นผ้ากองนะครับ พากันเลือกตัวละห้าบาทเอง ลุงน้อยเสื้อสิบตัวแถมสองตัวตัวละห้าบาทนะครับ พากันเลือกเลยอ่าฝั่งนี้ก็อีกหนึ่งร้านครับที่เขาตัวละห้าบาทเอง โอ้โหพากันเลือกเต็มเลย <laughs> มีคนเลือกไปเป็นละหนึ่งบาทเองนะครับเพื่อนๆ เนี่ย นี่ โอ้โหโทรศัพท์นะ คุณ สองพันนะสภาพมันใช้ได้นะครับไม่ใช่ อืม ใครชอบอ่านการ์ตูน เก่าๆนะหนูหินอินเตอร์เนี่ย <laughs> นี่หนูหินอินเตอร์นะครับเด็กๆสมัยนี้น่าจะรู้จักก่อนเนี่ย นะมหาสนุกขายหัวเราะ สวัสดีผู้ติดตามรับชมนะครับนาอุ๋ยกันเที่ยวนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด ปัฐวิกรณ์ครับนวมินทร์เจ็ดสิบสองนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม นะครับบรรยากาศของตลาดนะครับปัฐวิกรณ์นะครับเป็นตลาดที่มีเสื้อผ้ามือสองนะครับ ขายค่อนข้างเยอะมากนะครับหนึ่งใน ในกรุงเทพเลยก็ว่าได้ครับนะครับตอนนี้คืออ่าประมาณสักบ่ายโมงครับตอนนี้นะอุ๋ย อยู่ที่ตลาดนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปชมนะครับบรรยากาศ นะครับมีตั้งเสื้อผ้ามือสองแล้วก็ ของใช้นะ เป็นรองทงรองเท้าต่างๆนะครับนะครับมือสอง นะนะครับ โอ้กางเกงใน <laughs> นี่มีของ gift shop ต่างๆนะเพื่อนๆครับมีกระเป๋าเนี่ย อืม ของมือสองนะครับที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากมายนะครับแล้วตลาดใหญ่มากนะ ดูเพื่อนๆดูบรรยากาศข้างในผู้คนทั้งพ่อค้าแม่ค้านะครับมาหาเลือกซื้อกัน ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นร้านยาสีฟันแค่สามสิบห้าบาท นะ นี่เป็นของ น่าเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้นะครับ เป็นกอกนกกอกน้ำนะครับ ของเยอะมาก เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูข้างในนะครับซึ่งจะมีเรื่องของอ่าเสื้อผ้ามือสอง แล้วก็ รองเท้าต่างๆนี่เลือกเยอะมาก โอ้ยเป็นผ้ากองนะเนี่ย นี่เขาก็เลือกเลือกหาเลือกซื้อไปหาขายกันนะ รองเท้าเนี่ย อันนี้เป็นมือหนึ่งนะ ให้คู่ร้อยกว่าบาทเลยนะร้อยยี่สิบบาทเนี่ย มันมีเครื่องครัวเครื่องอะไรเยอะนะ ของต่างถ้าเรา หามีเวลามาเลือกกันก็ได้สิ่งที่ดีที่เราตามที่เราชอบนะ มันจะเป็นแก้วนะ แก้วแล้วก็ โอ้แก้วนะแก้วนะ แก้วเป๊ก สวยนะสวยดีนะเนี่ยนี่ม้า แหวนนะ นี่ฝั่งนี้ก็เป็นรองเท้าเพื่อน รองเท้าแตะเด็กนะแปดสิบเก้าบาทเนี่ย ได้รองเท้านี่ซื้อไปให้ลูกนี่ แปดสิบเก้าบาท ไหนเดินไปดูข้างในกันนะ ข้างในก็เยอะตลาดเป็นตลาดใหญ่มากนะมีหลายโซนนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เรา มาที่ตลาดนี้นี่นะ โอ้ของเยอะนะครับ มันเป็นอ่างนะเนี่ย อ๋อมันเป็นเหรียญนะ เหรียญจะเหรียญบาทสิบกันเราเนี่ย มีแบงค์นะแบงค์เก่าๆก็มี
ใส่น้ำยาไปก็ขาววับ
มีเยอะมากมาย ตลาดที่นี่เปิดทุกวันนะครับแต่ว่าจะมีอ่า พวกของ มาขายเยอะหน่อยก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์นะที่ จะมีเสื้อผ้ามีของเก่าๆเนี่ยมาขาย ทำให้เลือกซื้อกัน ไปเดินไปชมบรรยากาศต่อนะครับเพื่อนๆนะข้างหลังนี้จะเป็น เป็นอ่า เป็นร้านที่เป็นเสื้อผ้ากองนะให้เรามาเลือกกันได้ ตัวละห้าบาทเอง นี่ เป็นผ้ากองนะครับตัวละห้าบาท คือเลือกกันได้เลยนะเลือกก็ใส่ตะกร้านะ ตัวละห้าบาทเลยนะ คนก็เลือกกันเต็ม มันไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะเดี๋ยวจะข้ามถนนไปฝั่งนู้นกันนะครับว่าฝั่งนู้นจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะ มองไปเห็นเต็นท์ข้างหน้านะครับแต่เราข้ามถนนไป เสื้อผ้าเยอะมันนะมองดูแล้วนะ ตัวครับเดี๋ยวฝั่งนู้นเดี๋ยวพาเข้าไปข้ามไปฝั่งนู้น ระวังรถด้วยนะครับ โอ้โหเสื้อผ้าเยอะมากตรงนี้ ฝั่งนี้เสื้อผ้าเยอะนะ ตัวยี่สิบบาท เอาไหมตัวยี่สิบบาท นี่เขามาเลือกซื้อเต็มเลยนะ นี่สามตัวร้อยนะครับ อ๋อนี่หมวก นี่ผ้ากองนะ มีกองขายแบบนี้ครับแล้วก็มาเลือกซื้อเอา ตัวละห้าบาทเองนะ เลือกซื้อเอาได้ ใส่ตะกร้านะเลือกเอา ก็ มีให้เลือกเยอะ จะเป็นส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้านะ เสื้อผ้าจะเยอะหน่อยนะครับ ข้างหน้าเป็นกระเป๋านะ อืมกระเป๋าเป้มือหนึ่งสองร้อย อ่า gift shop คลิปหนีบผมนะ ไหนนะ รองเท้า ตัวละยี่สิบบาทเนี่ยเสื้อผ้า แต่ก็ยังดีอยู่นะเสื้อผ้านะถ้าเลือกดีๆนะ
มันเสื้อผ้าเราแหละ
เออแต่เขาว่า เขามาขายเป็นมือสองนี่ นี่นะเสื้อเชิ้ตนี่
เลือกไปแล้วก็สวย
อืมตัวยี่สิบบาทนะเนี่ยไม่แพงนะ ยังเสื้อผ้าบางตัวยังดีเลย
ก็ใส่ไม่
เนี่ยดูดิเนี่ย
เลิกใส่
นี่ซื้อแบบแบบใส่ ทำรุ่นทำมัน
ทำรุ่นเลย
ทำไร่ทำนา ตัวยี่สิบบาทเอง ดียังดีเลย เลือกดีๆเนี่ยแบบดู เออก็ยังสภาพดีนะครับไม่ได้แย่นะครับยี่สิบบาท เดี๋ยวให้เราเลือกหาเอาตัวยี่สิบบาทเอง นะถ้าแขวนวันนี้ยี่สิบบาท นะครับแล้วถ้าจะมีแบบกองก็ตัวละห้าบาทเป็นบางร้านนะให้เพื่อนๆหาดูก็ได้ ทางนู้นก็มีเยอะแยะ เป็นตลาดที่ใหญ่มากนะนี่หกตัวร้อย อืม หกตัวร้อยตัวยี่สิบบาท <laughs> ทำไร่ทำสวนได้สบายมาก ยังดียังดีสภาพยังดีอยู่นะครับ หมวกหมวกวัยรุ่นเลยนะ เนี่ยมีให้เลือกเยอะ หมวกยังดีอยู่เลย อืมน่าสภาพดีมากแต่ว่าใส่ถ้วยโฟม <laughs> ทำให้ดูสูงสวย น่าเห็นไหม ตัวเท่าไหร่ ชุดละร้อยมั้ย เออไม่ได้เขียนไว้ เอาเฉยเลย <laughs> เท่าไหร่ไปแปดสิบบาท
เสื้อเสื้อตัวแปดสิบกางเกงตัวร้อยหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
อืม เสื้อผ้ามือสองก็สภาพยังดีอยู่นะ
แต่นี้น่าจะไม่ใช่มือสอง
<laughs> แต่มันมันลักษณะมือหนึ่ง
ก็อันนี้ไม่ใช่มือสอง เป็นชุดใหม่
เนี่ยชุดแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ย
ใส่ไปทำรุ่น
เนี่ยยังดีอยู่นะสภาพยังดีอยู่นะเนี่ย ใส่ทำรุ่นทำสวนดีมากเลยนะเนี่ยไม่ใช่ว่า มันแย่นะ มันดีเลยมันดีอยู่ ยังดีอยู่นะ
ซื้อไปให้ตาได้
นะใส่ทำไร่ทำนาได้นะ แต่พาเพื่อนๆเดินมาชมบรรยากาศกันต่อนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด อ่าปัฐวิกรณ์นะครับ นวมินทร์เจ็ดสิบสองนะครับ ฝั่งที่เราอยู่นี่จะเป็นโซนโซนเสื้อผ้านะครับเป็นเสื้อผ้า อ่า มือสองนะไม่ใช่มือสองนะเสื้อผ้า เห็นไหมเยอะแยะมากมายนะครับ อืมคนก็เยอะนะครับ ตลาดนี้เปิดทุกวันนะครับเพื่อนๆแต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ของจะเยอะหน่อย นะครับนี่ใส่ได้สบายเลยเนี่ยเสื้อผ้าไม่ใช่ว่ามัน นั่นนะดีเลยอะนะครับตัวละร้อยกว่าบาท ตอนนี้กระเป๋านะ ฮะ
จะไปซื้อจักรยานมาสามพัน <laughs> ขี่เลย
เสื้อผ้าเลย มีมีสองอย่างเลยทั้งใหม่ทั้งเก่านะ เสื้อผ้ามือสองก็มีเสื้อผ้ามือหนึ่งก็มีนะครับแล้วก็ อ่าพวกแบบ เก่าๆพวกพระอะไรพวกนี้จะมีให้ให้เลือกกัน นะ นี่ของตกแต่งบ้านนะ เราเดินดูเฉย อ๋อนี่นะครับนี่ น้องไฟนะเป็นไฟ นี่เป็นไฟโซลาร์เซลล์
อย่างนี้ใช้เสียบ เสือเนี่ยพอเราสัมผัสมันก็เหมือนนีออน
อืม
เนี่ยมันหลีได้
มีแบบโซลาร์เซลล์ก็มีแบบนี้นะครับ อ่าของ ก็คือสามารถมาเลือกซื้อเลือกหาแล้วก็ไปหาขายต่อได้เลยนะพวกเสื้อผ้าที่ยังคุณภาพอยู่ ยังดีอยู่นะครับไม่ได้ว่าจะแย่นะครับ โอ้สวยมาก ต้นนี้สวยดี หนาเลยนะ ผ้าหนาเลย อ่ากางเกงตัวละยี่สิบบาท อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับเพื่อนๆยังเป็นเสื้อผ้าอยู่นะ จะเป็นโซนของเล่นนะร้านของเล่นนะครับ อืม โอ้ของเยอะมาก มีเสื้อผ้านะส่วนมากจะเสื้อผ้าเยอะนะครับ
เกง
เออกางเกงช้างนะเฮ้ยสวยดีเสื้อสวยดี
นะ
ลองดูนะแต่ขอดูนะ น่ารัก น่ารักนะครับ สวยน่ารักเลย
น้องใส่สวยมากเลย
อืม อ่าแล้วโทรศัพท์นะ เป็น พวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับโทรศัพท์โน้ตบุ๊กนะครับ ก็มีให้เลือกนะ หาเลือกซื้อเลือกหาก็ได้นะนี่เป็นของเล่น ปืนฉีดน้ำอะไรประมาณนี้ เสื้อผ้าเสื้อผ้ายังดีอยู่นะไม่ใช่ไม่ดี
ชอบดูโน้ตบุ๊ก
อืม ยังแบบดูสภาพยังสวยอยู่เลยเนี่ยเสื้อผ้าปะ
ชอบไหม
อืม มาลึกก็จะมองเห็นแบบ อ่าต่างๆนะ โอ้นี่โน้ตบุ๊กนะครับ สองพันเอง
ไหน
นี่ราคา สองพันนะสภาพยังใช้ได้นะครับไม่ใช่ อืม สวยสวย ของเรายังไม่ได้เอาไปทำโปรแกรมไหน
นาฬิกา
อ่ามีนาฬิกามีอะไรให้ อ่ามีที่ชาร์จโทรศัพท์ สายชาร์จไฟแช็ก หมายน้ำหอม กุญแจนะ
อืมนาฬิกาสวยจังใช่ไหมปะ
อืมสวย เป็นไฟแช็กนะครับไปเติมแก๊สเราเนี่ยนะ ข้างในอันนี้จะเป็นแบบของเล่น รองเท้าต่างๆนะที่มี อ่า ตัวการ์ตูน <laughs> แล้วก็ชอบแนวเก่าๆนี่มาได้สบายเลยนะ นี่คืออะไรกระพวนด้วย โอ้ นี่เป็นเหรียญกระสาบเก่าแบงค์เก่าๆนะ โอ้หนังสือเก่านะครับ หน้ากาน้ำยัง หนังสือการ์ตูนนะ เก่าๆนะครับนี่นี่ มีให้เลือกเหมือนกัน ใครชอบอ่านการ์ตูน เก่าๆนะหนูหินอินเตอร์เนี่ย <laughs> นี่หนูหินอินเตอร์นะครับเด็กๆสมัยนี้น่าจะรู้จักก่อนเนี่ย นะมหาสนุกขายหัวเราะ นี่ซื้อการ์ตูน นี่เคสโทรศัพท์อ่ะ
มีดงมีใดมีอะไร
อ่ามีมีแบบหลายอย่าง ต้องมาเลือกดีๆนะครับมีเวลามาเลือกกัน มีโทรศัพท์ไหม อ่าร้านนี้เป็นร้าน นาฬิกา นาฬิกานะครับ นาฬิกานะที่สวยนะมันเลือกกันได้เลย โอ้นาฬิกาอยู่สวยๆอยู่นะ นาฬิกา สวยดี ยังงามอยู่เลยนะ ยังมีงามอยู่ อืมดูกระเป๋า <laughs> ตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตา และรองเท้านะครับเก้าสิบเก้าบาทเลย สภาพมันดีเลย นะ อืมยังดูสวยงามมากเลย อืมขนม จุดไฟนะลำโพงนะ อืม ดูพาพาไปดูเขาเลือกเสื้อผ้ากันนะ เป็นผ้ากองนะครับ พากันเลือกตัวละห้าบาทเอง ลุงน้อยเสื้อสิบตัวแถมสองตัวตัวละห้าบาทนะครับ อืมพากันเลือกเลยเนี่ยคน เลือกเยอะมากนะตัวละห้าบาท ดูสักตัวไหมนะ <laughs> นี่เต็มไปเลยนะ พากันเลือกกันเต็ม อืมตัวละห้าบาทเอง <laughs> ได้อยู่นะ เอาไปดูฝั่งนู้นนะเพื่อนนี่นี่ร้านเรียงกันไปเลยนะ
นับอันนี้ดีกว่านับอันสวยดีกว่า
โหเยอะมากนะ
เอาตะกร้ามานับอันสวยดีกว่า
อืม
แบบว่าแต่งเหมือนเพื่อนพระอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ในสามสิบด้านล่างนะครับ ในยี่สิบด้านล่าง
ไม่ก่อนนะ
โหเข้าไปเลือกกันอย่างนี้นะ นะครับส่วนนี้ก็เป็นส่วนผ้ากองนะครับ เขาจะวางกองกองกองไว้ให้เรามาเลือกนะว่าเราชอบแบบไหนนะอยากได้แบบไหน นะครับให้พากันเลือก นะ นี่ ยาวไปเลยนะ อืมแบบดีให้เลือกเยอะมากนะครับ นะฝั่งนู้นก็มี นะฝั่งนู้นเขาเลือกมี นะฝั่งนู้นตัวละห้าบาทนะครับนะพากันเลือกกันเต็มเลย โอ้โหเพียบ สภาพยังดีอยู่นะครับเสื้อผ้าพากันมาเลือกกันได้นะ อ่าฝั่งนี้ก็อีกหนึ่งร้านครับที่เขาตัวละห้าบาทเอง โอ้โหพากันเลือกเต็มเลยนะ <laughs> มีคนเลือกไปเป็นละหนึ่ง ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ มือใคร ตาใครแหละ ตาใครตามันมือใครมือมันนะเนาะข้างในก็มีนะข้างในก็มีนะ
ถ้าไม่สวย
อืมตัวละห้าบาทเองนะครับเพื่อนๆเนี่ย นี่ข้างในก็มี
ดูดิ
โอ้มีเยอะนะข้างในมีหลายร้านเหมือนกัน อืม อืม
ที่ได้ไปขายให้น้ำแล้ว
นะโอเคเพื่อนๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับที่ตลาดอ่า ปัฐวิกรณ์นะครับเจ็ดสิบสองนวมินทร์นะครับก็ของซื้อของขายเยอะแยะมากมาย นะครับก็ เพื่อนสนใจนะครับก็พากันมานะครับมาเลือกซื้อเลือกหาก็ได้นะ นี่ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับประมาณบ่ายสองโมงนะครับ อานาอุ๋ยขอตัวลาก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้กับนาอุ๋ยจะเที่ยวนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ